เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
เก้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
เริ่มต้นกันที่สถานการณ์น้ำนะคะตอนนี้มวลน้ำใหญ่สุดได้ผ่านสุโขทัยไปแล้วค่ะกรมชลก็เร่งระบายถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติม ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะแม่น้ำยมน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ นายชัยยงจงอาสาชาติผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สี่กรมชลประทานค่ะซึ่งรับผิดชอบดูแลในสี่จังหวัดนะคะมีกำแพงเพชรสุโขทัยตากแพร่ค่ะได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงสถานการณ์น้ำหลากน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะคะบอกว่ามวลน้ำสูงสุดระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนนี้ผ่านประตูระบายน้ำแม่น้ำยมบ้านหาดสะพานจันทร์ตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งถ้าไม่มีน้ำเหนือลงมาเพิ่มเติมแล้วก็ไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่ก็จะทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยกลับเข้าสู่ลำคลองปกติภายในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะส่วนพื้นที่ลุ่มต่ำอาจต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะก็คาดว่าจะไม่กระทบกับพื้นที่อื่นเพิ่มเติมจากเดิมตอนนี้ที่กระทบอยู่ประมาณสามอำเภอก็คืออำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอสวรรคโลกและก็อำเภอศรีสำโรงค่ะ ไปดูต่อกันที่ความคืบหน้าคดีของบอสวรยุทธ์กันบ้างค่ะตำรวจทองหล่อมั่นใจนะคะว่าหลักฐานที่จะเอาผิดบอสนะคะเพียงพอและหนักแน่นค่ะสรุปสำนวนให้อัยการ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ พันตำรวจโทธนาวุฒิสงวนสุขค่ะรองผู้กำกับสอบสวนสน.ทองหล่อก็ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะหลังจากที่ศาลอาญากรุงเทพใต้มีการอนุมัติหมายจับนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสขับรถชนตำรวจเสียชีวิตค่ะในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและก็ข้อหาเสพสารเสพติดให้โทษประเภทที่สองโคเคนค่ะโดยบอกว่าพนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนให้อัยการมีความเห็นสั่งฟ้องนายวรยุทธ์ภายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้เลยค่ะและก็บอกว่าพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพยานปากสำคัญซึ่งพยานแต่ละคนเองก็ยืนยันหนักแน่นนะคะว่าผู้ต้องหาทำผิดจริงโดยในส่วนของข้อหาเสพโคเคนพนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำพยานที่เป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขซึ่งก็ยืนยันว่าสารที่ตรวจพบในร่างกายของผู้ต้องหาเนี่ยเกิดจากการเสพโคเคนค่ะไม่ใช่ยาปฏิชีวนะ
ขับรถในทางก่อให้
เอ่อตัวเฉี่ยวชนเขาหลบหนีอะไรเนี่ยมันขาดอายุความแต่มันก็ยังมีอยู่ในหมายนั่นแหละ
ขาดอายุความ อย่างนี้เรานับเป็นข้อหาไหมคะพี่
คือขับรถประมาทเฉี่ยวชนผู้อื่นเสียชีวิตอ่ะ
อืม
ขับรถประมาทเฉี่ยวชนทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายและมีผู้ถึงแก่ความตายเนี่ย
ค่ะ
ประมาทชนประมาทชนตายมันก็ยังมีอยู่ อันเนี้ยมันก็ยังมีอยู่ในหมายแต่มันขาดอายุความ
ค่ะ
แต่ที่เพิ่มเข้าไปนี่ก็คือเพิ่มมีข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทสองเคโคเคนเข้าไปครับอีกหนึ่งเป็นสามข้อหา
โคเคน งั้น
นอกจากนี้นะคะพันตำรวจโทธนาวุฒิเองก็กล่าวเพิ่มเติมว่าพนักงานสอบสวนเตรียมส่งหมายจับไปที่กองการต่างประเทศเพื่อประสานตำรวจสากลหรือว่าอินเตอร์โพลค่ะออกหมายแดงตลอดจนประกาศสืบจับทุกช่องทางเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ปิดท้ายกันที่เกิดอุบัติเหตุเป็นรถกระบะไปชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อนะคะที่ถนนร้อยเอ็ดอาจสามารถค่ะทำให้เหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปสามศพได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย เมื่อช่วงเวลาประมาณตีสามสี่สิบห้านาทีค่ะหน่วยกู้ชีพนครสาเกตที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเป็นรถกระบะชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อค่ะบริเวณปากทางบ้านตาอุดนะคะถนนสายร้อยเอ็ดอาจสามารถส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดในรถหลายรายเลยค่ะรับแจ้งก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะมีอุปกรณ์กู้ภัยรถพยาบาลเมื่อไปถึงก็พบรถกระบะยี่ห้อมาสด้าสีเทาค่ะซึ่งไปชนท้ายอยู่กับรถพ่วงสิบแปดล้อสภาพด้านหน้าคือพังยุบเข้ามาจนถึงห้องคนขับนะคะด้านในรถมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายสามรายและก็อีกหนึ่งรายกระเด็นมาอยู่ท้ายกระบะนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เร่งให้การช่วยเหลือชายที่กระเด็นอยู่ท้ายรถค่ะส่วนอีกสามรายนะคะก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างค่ะทำการตัดประตูและก็นำผู้บาดเจ็บทั้งสามรายออกมาได้เบื้องต้นนะคะพบผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีเลยค่ะสองศพส่วนอีกหนึ่งรายนะคะทราบว่าไปเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายตอนนี้นะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดซึ่งก็จะมีการสอบถามหาสาเหตุกันต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว เก้านาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.